นี่นะครับบรรยากาศรอบงานนะครับพี่นุนะครับ
จะบอกว่ารัก
คือตอนนี้กำลังรอนะครับผมกำลังรอ
มันอยากจะรัก
มานะครับผม
ไปตามหัวใจ ไม่มีมารยาแอบแฝงคอยหลอกที่แท้ไม่ตรงไทย พูดจริงจากใจ
เดี๋ยวที่เดียวพี่
มีสิ่ง
ได้ครับ
แรงชม
นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวจะมารูปคุณแม่นะครับวันนี้เลยงานวันนี้งานบรร ชาปนกิจศพคุณแม่นะครับนี่ ครับ มาครับบาสมาครับกำลังไปซื้อของอยู่ครับแม่มา
คือเราก็ยังอยากจะถ่ายบรรยากาศรอบๆบริเวณงาน
ครับผมพี่ใช่
ศพของคุณแม่ให้ดูนะครับแต่ว่าตอนนี้แขกยังมาไม่เยอะ
ครับ ใช่ครับพี่
นะครับเราก็เลยนั่งกันอยู่ในซุ้มข้างนอกก่อนนะครับ
ครับผมพี่ มา
ไปดูข้างใน
ดูด้านในกันนะครับ
ฉันกลัวจะตกนรก
ครับผม
เนี่ยฮะ มาเนี่ยครับ
นี่
อันนี้ก็รูปคุณแม่
ครับผม
ส่วนสักขวาที่เห็นนะฮะด้านมุมนู้นเนี่ย
อันนี้ ครับผม
รูปพ่อน้องบอลครับพี่ตู่
อ๋อคือลูกของคุณพ่อของพี่บอล
พ่อพ่อน้องบอลฮะอันนี้เป็นรูปพ่อน้องบอลนะครับ
ครับผม
นะครับนี่นะ นี่เป็นรูปพ่อน้องบอลครับพี่ตู่ ส่วนนี้เป็นคุณแม่
รู้ไหม ทำไมผมถึงเอามาตั้ง
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เงียบก่อน
ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกว่า
น้องบอลเขาเอารูปคุณแม่คุณพ่อมาด้วยนะครับ
ทำไมผมถึงเอามาตั้ง
เนี่ย อันนี้ก็คือสามีภรรยากันแหละครับนั่นคือพ่อแล้วก็นี่คือแม่คู่กันคุณพ่อน้องบอลก็เสียแล้ว เสียก่อนคุณแม่หลายปีเลยนะครับ นะครับนี่บรรยากาศในนี้นะ บางคนบอกว่าอยากดูบรรยากาศนะฮะแต่ว่าตอนนี้ยัง แขกยังไม่เข้ามานะครับยังไม่เข้ามา ออสปากดีไม่ได้มาครับเขาโทรมาเขาโทรมา บอกออสปากดีมาไหมบอกเขาโทรมาโทรหาน้องบอลอยู่เรื่อยแหละ โทรมาบ่อยน้องออสอ่ะ สวัสดีคุณแม่สุรัตน์สวัสดีด้วยครับ อ่าอันนี้คือแตรวงบงบางกอกนะฮะ วันนี้ข้างในก็จะมีแตรวงนะครับส่วนข้างนอกก็จะมีเครื่องเสียงของ พี เอส Stereo นะครับ อ่ามาร่วมแสดงความไว้อาลัยให้กับคุณแม่ นะครับ ให้กับคุณแม่วันเพ็ญบุญรังสี นี่ก็ บรรเลงรอแขกกันไปนะครับ
ครับผม
ข้างในนะ ส่วนมากเนี่ยถ้าเป็นพวกพี่ๆตลกหลายๆคนเนี่ยเขาก็จะนั่งกันอยู่ข้างนอก เพราะว่า อยากจะให้แขกหลายๆท่านนะครับที่เดินทางมาไกลๆ เข้ามานั่งข้างในกัน นะครับพวกเราก็จะคอยต้อนรับอยู่ข้างนอก นะครับน้องบอลก็จะรับแขกทุกคืนแล้วครับ เสร็จจากสวดแล้วก็ประมาณสักสองทุ่มนะน้องบอลก็จะออกจากวัดไปประมาณสักสองทุ่มกว่าไปงานต่อ
ไม่ผมนี้ ไม่ไม่ไม่ได้ไปแล้ว
พวกวันนี้ไม่ได้ไป
วันนี้พรุ่งนี้เอาวันเผาเลย
อ่า งดเลยวัน แต่ก็สองสามคืนติดๆมาแล้วนะน้องบอลก็จะพักผ่อนน้อยล่ะ นะครับ ขอบคุณกำลังใจนะฮะทุกๆท่านที่ส่งมานะครับ พี่บอลได้บวชวันเผาไหมไม่ได้บวชครับไม่ได้บวชครับจะมี
เพราะเดี๋ยวตอนแรกอาจจะบวชตอนแรกทีนี้มาคิดว่าแล้วใครจะคอย
อ่า
เลือกเป็นแม่งานใครจะคอยด้วยนะรับผู้ใหญ่รับ
ใช่เพราะ พี่บอลเขาเป็นแม่งานไงเขาต้องคอยรับแขกผู้หลักผู้ใหญ่เยอะแยะมากมาย
ใจอยากบวช
แต่ก็จะมีมีแล้วฮะมีคนแจ้งเจตจำนงมาแล้วนะครับมีมีมี
ก็เลยเป็นน้องมาร์คน้องมาร์คบวช
มาร์ค นะฮะ แต่บวชเณรบวชได้ไม่มีไม่ต้องขี่คอ
ครับ
บวชหน้าไฟบวชได้ ใครจะเอามันขี่คอดูดิ นะ น้องมาร์คบ้านหม้อ
ครับ
เพราะว่าเพราะว่าไอ้ตา
อ่า
ใส่โซ่ใส่สูทไปแบบ
รอเลย
กดก็ใส่
รอเลยรอเลย
สั่งพนักงานเข้าแถวให้เป็นระเบียบพูดต่อหน้าแขกเข้าแถวให้ดี
อย่างนี้เหรอ อ๋อในนี้เหรอ
นี่มานัดเลย
แล้วก็เข้ามา มันก็เชื่อใช่ไหม ตักเขาน่ารักตักน้องตักอ่ะ เดี๋ยวบอลตรงนั้นอ่ะบอกนี้ว่าบอกนี้ว่าเอาลูกพ่อมา มา พี่มาร์คไป
ครับผม
ถามพี่บอล
เจกิฟเจกิฟ
คือ
ครับ
ว่าทำไมเอาลูกคุณพ่อมาด้วย
ที่ผมเอา เดี๋ยวตั้งเพราะว่า ครั้งสุดท้ายที่ผมจะได้เห็นเขาอยู่ด้วยกัน
อ่า
มันคือครั้งสุดท้ายคือภาพนี้ที่เพราะตั้งแต่ผมเกิดมาผมไม่เคยเห็นภาพพ่อกับแม่อยู่ด้วยกัน
ตั้งแต่เด็ก
ใช่
ไม่เป็นไรฮะ
เพราะว่าตอนลืมตามามีแต่พ่อ
พ่อจะอยู่กับเราตลอด
ใช่แล้ววันหนึ่งเรารู้ว่าพ่อแม่เราเลิกกัน แล้ววันหนึ่งเราไปตามหาแม่เจอแม่ แล้วก็เราก็ไม่มีไม่มีพ่อละ
อ่ามาแล้วช่วงนี้ช่วงนี้ดูไลฟ์สดเนี่ย
แล้วเนี่ยคืออย่างน้อยผมอยากให้เขารู้สึกว่า
มันจะออกมาแล้ว
เออมันคือครั้งสุดท้ายแล้วให้เราได้เห็นภาพเนี้ยให้ได้อยู่คู่กัน
อากาศไม่ดี
ดีมากครับดีมาก
จากทีมงานของ
นั่นแหละก็เลยแบบเออพ่อผมก็บอกแล้วพ่อ ไปอยู่กับแม่แล้วไปอยู่ไปอยู่ไป
อ๋อ
ครับอันนี้คือความประสงค์ของเขานะครับ
ครับนี่คือช่องสุเทพศรีใส
ครับผม
อันนี้ก็คือบรรยากาศรอบๆงานนี่แหละครับ
ครับพี่
แต่ว่าตอนนี้ยังแขกยังมาไม่เยอะ
ใช่ครับ
พอแล้วมาก
แต่ก็ทยอยมาครับพี่ว่าประมาณสักหกโมงอ่ะจะเยอะเพราะพระสวดทุ่มหนึ่ง
ครับผมใช่ เพราะว่า ทุ่มหนึ่งใช่ครับพี่
น้องบอลก็จะดูแล
แต่ late late ได้
เริ่มมาเริ่มมา
เมื่อวานก็ late
อ่า
ขอบคุณมาก
เมื่อวานก็ late เมื่อวานคนเยอะ
เขาก็จอเคาะโลงให้คุณเทพ
เขาถามว่าพี่บอลมีน้องไหมครับหมายถึงว่า
แต่เขาจะไปซื้อรถมือ
มีน้องมีญาติพี่น้องมีน้องชายไหม
มีแต่ก็คนละพ่ออีก
อ่ะ
ที่ไหนฮะ
อ่า
มีจริงคนละแม่
ครับ
ส่วนมากจะเป็นน้องผู้หญิง
บุรีและสาขาหนองจอก
อ๋อครับผมครับ
จะเป็นอย่างเงี้ยชีวิตพี่ก็เหมือนกันอย่างเงี้ยพี่น้อง
รถ รถ จมน้ำ
แต่พี่รู้สึกพี่เนี่ยพ่อจะเยอะกว่าแม่เพราะ
นี่ครับ แต่เราไม่ขาย
อืม
แม่เดียวแหละแต่น้องเยอะ
ครับ ใช่
ได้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 รับจากเชียร์มาเป็นแสนนะ
พ่อก็เยอะด้วย ครับผม
ครับผม
แม่เป็นคนพ่อเยอะ
แล้วก็ไม่ให้อะไรพวกเรา
<laughs>
พูดพูดพูดเหมือนไอ้ตายเลยอ่ะ
เลย
อันนี้เราก็ไม่อยากโชว์นะ
คำเดียว
ครับ
อ่าใครมีเยอะกว่าพ่อพี่ก็ว่ามา
แสดงว่าพ่อพูดจริงเลยเนี่ย
ได้
เออเฮ้ยใครมีเยอะใครมีพ่อเยอะกว่าแม่พี่ก็ว่ามา
หยอกหยอกน้อง นะครับท่านที่เพิ่งเดินทางมา
อะไรถูกป่ะ
ด้านในเลยครับด้านในเลย
มันมันอ่าเอางี้แล้ว
พี่ออพี่ยูพี่ยู
นะดูกันไป
พี่พูดใส่หมวกกับ
มาแล้ว
ติดตามก็คอมเมนต์กันไป
พ่อผม
คนดูเยอะแล้วสามร้อย
เดี๋ยวจะไป
นั่นพ่อมาเองเลย
นี่คือ ว่าแหม่ไม่รู้
มาแล้วน้องอยู่มาทุกคืน
ก็ดีแล้วที่ไม่รู้
เออ
นะครับก็
ครับผม
นี่ไลฟ์ TikTok ละ
อ่า
เป็นงาน สามสี่ห้าร้อยแล้วขอบคุณมากขอบคุณมากเทพบุตรรักรัก
ทำไมคนดูเยอะ
ไหนอะเพลงรักข้ามกำแพงจัดยัง
ยังยังยังเดี๋ยว
เสียงยังไม่มา
บอกบอกเสียงก่อน
เขาเขาจะรอรอคนดู
พี่สวัสดีคร
อัยู่สวัสดีจ้า
บ
พี่ห้าร้อยแล้วนะพี่ร้องได้แล้ว
โทษทีน้องรัก
ผมไลค์อ่ะสามสี่เค
พี่ยังไม่เลิกเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงยอดคนดู
อ๋อ ขาสนุกทั้งนั้น
กดติดตามพี่สุเทพศรีใสด้วยแล้วก็
เขาบอกวันนี้ไม่ไปแดกใครเหรอพี่
พี่ลิศ
โอ้โห
แดกใครไปแดกไส้เหลือแต่หลุยคนเดียวแหละ
ครับผมก็คือมหรสพไม่มีนะครับ
อ๋อ
ก็จะมีเล็กๆแบบนี้เลย ก็จะมีนี่
สุเทพท่าทราย
นี่ครับ
เทพท่าทรายครับ
โอ้นี่มีแต่คน
ก็จะมีเนี่ยฮะพี่น้องๆศิลปินนะครับ
กดสนุกนะพี่เทพเล่นสนุกใหม่พี่วันนี้
วันนี้ไม่ได้วันนี้จะไปคุยงานกับบอสเป็ดเชิญยิ้ม
ร่วมกันมา ทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆมาร้องเพลงมาพูดกันนะครับ
อ๋อเกี่ยวกับอะไรครับ
เกี่ยวกับ
พี่ถามพี่เป็ดเขาจะคุยกับพี่เปล่า
เพื่อไว้อะไร
มา คุยมาบอสผม
เกี่ยวกับอะไรพี่คุยกับพี่เป็ดเกี่ยวกับอะไร
นะครับ
เชื่อเชื่อเขาแฟนคลับเมน
เกี่ยวกับการแสดง
เนี่ยนี่คือบรรยากาศเล็กๆนะครับ
ก่อนบ่ายคลายเครียดเกี่ยวกับช่วง
จะมีอ่า
บางขุนพรหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ช่วงที่
ไม่ใช่แล้วเขาทำกันอยู่มึงก็มาเถียง
นะครับผม สวัสดีพี่เคสมัยน็อตสวัสดีนะครับ
ตลาดก่อนบ่ายคลายเครียดเนี่ยเดือนไหนเนี่ย
พระก๊อฟสวัสดีนมัสการนะครับ
เดือนนี้แหละ
พี่ไปขายหรือเปล่าเดี๋ยวไม่ให้ขายได้ไง
ผม ครับผม
ไม่ขาย
มะม่วงเบาอะไรของพี่เนี่ย
โบ๊ะบะโบ๊ะบะเลย
ผมไม่ขายผม
ครับผม
เนี่ยผ่านผ่านผ่าน
ผมผมแจกฟรี
วันวันที่เท่าไหร่นะพี่คิง
ไอ้ของพี่พี่
ยี่
นี่ครับ
ตอนนี้ของทูตสุเทพ
แปดถึงหก
นี่พี่สุ
ศรีใส
เออต้องโปรโมทให้กับพี่เขา
เทพติดสายนะ TikTok นะครับผม
อ่าโอเค
อ่า
ยี่แปดกรกฎาคมถึงหกสิงหา
เนี่ยอาทิตย์หน้า ที่
ฟิวเจอร์ปาร์ครังสิต
อ่า
ตอนนี้แย่ใครก็ได้ใหญ่ๆพี่เป็ดนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมยังเครียดกับไอ้หนึ่งอยู่
หายไปไหน
รอกาแฟ
ถ้าเป็นกาแฟหนุ่ยโบราณก็ได้กินแล้ว
ได้กินแล้วเนี่ย
พี่เป็ดไปสั่งกาแฟหนึ่งไง
เออ
ตอนนี้ใครกินได้เลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
บอลว่าไงน้องบอล
เดี๋ยว
อ่ากาแฟตอนนี้กาแฟสำเร็จรูป
พี่ลอกจ๋าเดี๋ยวจะถามพี่เป็ดก่อนสั่งไอ้หนึ่งไปตั้งตั้งนานยังพี่เป็ดสั่งกาแฟใครไปครับ
สั่งกาแฟไอ้เหน่งไปตั้งแต่ประมาณสี่โมง
สี่โมงหน่อยๆเลย
นะครับนี่มันห้าโมงครึ่งจะหกโมงอยู่แล้วมันยังไม่มาเลยได้ข่าวว่ากำลังจะถึงหน้าวัดไอ้เคอยากกินกาแฟแทนที่มันจะเอาของกูมาไว้ก่อนมันก็หิ้วกาแฟกูไปซื้อให้
โอ้น้ำแข็งละลายหมดแล้วมั้งเนี่ย
มาถึงมาถึงหน้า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 วัดแล้วเนี่ย
นี่ถ้าเป็นของหนุ่ยกินได้ยัง
กินได้แล้วโทรศัพท์ปั๊บเดียวเดี๋ยวหนุ่ยมาเลยเนี่ยหนุ่ยโบราณกาแฟโบราณที่สุดยอดมากมีมันต้องโจด้วยไปต้องโจ อร่อยมาก
มันก็ผิดที่พี่คนทั้งงานตั้งเยอะพี่ก็เลือกใช้ไอ้หนึ่ง
ก็คิดว่าจะไวไง
นี่ไง
ไวหนึ่งเป็นเสือปืนไวไง
ถ้าทางซื้อเบียร์พี่ได้กินไปแล้ว
ไม่จริงๆถ้ามันคิดได้ก่อนนะ
เฮ้ยนี่ครับ
พี่เป็ดก่อน
นี่ครับถามหาพี่บาส
พี่เคก็อยากกินกาแฟ
ไปซื้ออะไรมาครับเขาถามหาแวบแวบแอบไปซื้อโดนัทมาครับนู่นเอาซื้อโดนัทมา
ขอบคุณบาสด้วยนะ
บ้าน
ตอนนี้กลายเป็นช็อกโกแลตได้
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ นั่งใจเย็นๆนั่งใจเย็นๆเอาสวัสดีครับน้องบาสน้องบาสน้องบาส
psstoreบ้านหม้อ
นี่ครับ เครื่องเสียงสุดยอด
อ่ะอันนี้จากช่องทางไหนจะได้ติดตามกันได้ครับสวัสดีครับ
ต้นน้ำ
ดีเจต้นน้ำนะฮะเข้าไปดูได้ที่ช่องทางไหนครับ
พี่บอลจ๋า
ยูทูบ TikTok TikTok ต้องบอก TikTok เรารัก TikTok เอาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะเล่นเล่นตลกอยู่คณะคุณออสเชิญยิ้มค่ะ
พี่ฮอตเหรอ
ยายา
มันกว้างจัง
โอเค
จานเด๋อดอกสะเดา
แล้วก็
มาแล้ว
เป็นตลกหญิงคนแรกที่สวยแล้วก็เซ็กซี่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ
อ่านี่คือตัวเขาเลยนะดีเจต้นน้ำนะ
สวัสดีอาจารย์เด๋อดอกสะเดาครับสวัสดีครับสวัสดี
ถ่ายรูปนะครับ
ฝากติดตามช่องด้วยนะคะทาง Facebook TikTok YouTube ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ก็ยกลอยนิดนึง
นะฮะก็มาเก็บภาพบรรยากาศนะฮะทุกคืนเลยนะครับมาทุกคืน
น่ารักน่ารัก
ฝากด้วยดีเจต้นน้ำ
จะกินกาแฟไหมหนึ่งก็เลยจะมา
เออสั่งสักทีเดียวเลยนะครับชุดแรกยังไม่ได้กินเลย
วันนี้เลยของเราป่ะ
ชุดแรกมาน้ำแข็งแล้ว
เดินทางมาถึงนะครับ
ไม่เอาไม่เอา
รอป่ะ
เอาพี่นุ้ยเอานุ้ย
ขมิ้นเชิญยิ้ม
อ่าพี่ขมิ้นเชิญยิ้มพี่ขมิ้นเชิญยิ้ม
แล้วพี่เมื่อไหร่ร้องเอาพี่หน่อยมาด้วย
ให้เขาโชว์สักเพลง
ไม่ใช่
อ๋อ
อย่ามาทางเดียวกับสีบ้านเลย ให้ขมิ้นสักเพลงไหมคนยังน้อยอย่างนี้
นี่ไงที่พี่กับล้อก่อน
ไม่เป็นไรก็เนี่ยสลับสลับกันไป
พี่นั่นแหละพี่นั่นแหละสักเพลงหนึ่งสักเพลงหนึ่งเอาเวจีใจ
เวทีใจ
การสวดอภิธรรมศพนะครับ คืนนี้เป็นคืนที่ห้าครับผม อ่าเติมหน่อยน้อง คืนนี้นะครับพี่เป็ดเชิญยิ้มและอาจารย์เด๋อดอกสะเดานะครับเป็นเจ้าภาพ อีกท่านหนึ่งนะครับพี่เป๊ก พี่เป๊กสัญชัยนะครับ
เสียงดีมาก psstoreบ้านหม้อนะครับ ไม่พอเหลือเกิน ต้องเอาไปบ้านแล้ว รอรอหลัง
พี่อันนี้ก็ได้พี่ นี่เลยโอเคครับคิดชิดหน่อยโอเคครับ อ่าพี่ศิรินทานิยากรนะครับ ส่งดีดมา สวัสดีปฏิตาสวัสดีน้องรักแดกปะล่ะ นะจากร้านแดกปะล่ะ สวัสดีนางสาวกิฟต์ด้วยนะครับเสียใจด้วยนะคะ เป็น เอฟ ซี พี่ๆตลกทุกคนเลย อ่าพอดีบอกว่าอยู่บ้านใกล้ๆบ้านบ้านเอื้ออาทรใกล้ๆวัดเลยวันเผาถ้ามีเวลาจะมาร่วมงานนะพี่บอล
ยินดีครับมาเลยขอบคุณมากๆยินดีเลยครับผม
ขอบคุณครับ ปฏิตาบอกเสียใจด้วยนะพี่
ขอบคุณมากน้องรัก
นะครับสำหรับคืนวันที่ยี่สิบสองนะครับ เจ้าภาพในคืนวันที่ยี่สิบสองวันที่หกนะฮะก็เป็นบริษัทท็อปไลน์มิวสิกจำกัดนะฮะโดยในห้างทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมนะครับ นะครับร่วมกับ ทูบาเทอร์นะฮะ จ้ะ ครับ อ่าเรียบร้อยนะครับคืนนี้นะครับพี่เป็ดเชิญยิ้มอาจารย์เด๋อดอกสะเดาและพี่เป๊กสัญชัยนะครับพี่เป๊กสัญชัยเฮงตระกูลนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ
เขาจะมาตั้งแต่วันพี่เท่แล้ว
อ๋อ
ใช่
วันที่สิบเก้าเลย ยี่สิบ อ่ะครับ จัดหลีดอยู่นะครับนี่ของพี่ศิรินทานิยากร
โอ้น่ารักมาก
ครับพี่ศิรินทา เจ้าของบทเพลงถึงเขาดูดแต่เต็มใจให้ดูด
เสียวที่ตูดถึงใจ
เดวเดวเดว
ลิ้นของเขา
ตาดับ
ยาวถึงลิ้นไก่
พำพำ
เขาหลอกไส้ก็เสี
ตีดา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 ดำพำ
ของสูงค่าแต่เวลาเขาปั่น
ท
เหลือไอ้นั่นนิดเดียว
ดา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 ดำตำ
เสียวสักพัก
อัพ
ชักมาก็เหี่ยว
อ่า
เสียวไปถึงเสียวหัวใจ
ตำตำตำดำตำ
ตัวเป็นเอ็นหัวเหม็นขี้ไก่มีคนที่ไหลมีไก่ที่คอมีคอที่ปากแก้แก่แก่แก่
ตำ อ่า บ้า
ดูไม่ใจรถกันนะ
เอาสวัสดีครับลูกตั้มสวัสดีครับน้องชายลูกตั้มลูกตั้มเดี๋ยววันนี้ต้องจัดตะเดี๋ยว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 วันนี้ต้องจัดสันติพี่หน่อยนะ จัดสันติพี่หน่อยโอ้โหก่อน หากันมาเต็มเลยเพลงศิรินทา นะเป็นสมัยก่อนไงตลกจะชอบร้องเพลงแปลง
ฮะ
นี่ครับของพี่ศิรินทานิยากรนะครับส่งมาแล้วขอบคุณมากๆนะฮะ
แล้วพี่เจกโลโล
แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะฮะทีมงานพี่ชูทั้งนั้นเลยนะ
โอ้นี่ทีมงานลูกหลวงพ่อบทบนเลย
โอ้โหสุดยอด เนี่ยของใครอันนี้ของใคร อ๋อเดี๋ยวติดป้ายแล้วมาถ่าย อ่ะไปฟังพี่ตุ้ยหน่อยตอนนี้
มีแต่ความแต่ลวงข้าวเห็นเกี่ยวที่เกี่ยวเหน็บติดเสา